โอเคครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของฮัคนะครับ ผมพยายามไล่ทำตามเม้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู skill ของฮัคกันเลยนะฮะ ก็ตัวเล็กนะครับ คลิกซ้ายเป็นการยิงปกติเลยครับ แล้วก็ shift เนี่ยเป็นการปาระเบิดครับ ให้เด้ง ตัวเล็กเนี่ยเอาไว้ยิงเพื่อเก็บ ulti นะครับ แต่มาถึงเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเราสามารถแปลงร่างเป็นฮัคได้เลยนะ ก็คลิกซ้ายเป็นการต่อยนะครับ ต่อยรัวๆครับก็แค่นี้เลยฮะ แล้วก็ spacebar ค้างนะครับ เป็นการกระโดดอย่างนี้เลย ยิ่งหลอดไกลเรายิ่งไปไกลนะครับ แล้วก็สูงขึ้น แล้วก็ตอนตอนที่เรากด spacebar ค้างเนี่ยเราเราสามารถต่อยกลางอากาศได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นคลิกขวานะครับ ระยะก็ไกลอยู่ครับ แล้วก็ตัว E นะครับ เป็นการปล่อยเลเซอร์ไปนะครับ ปล่อยกระสุนไปทำให้ศัตรูเนี่ยแช่แข็งอยู่นะครับ ก็ต่อมาเป็น skill shift นะครับ เป็นการใส่โล่ให้ตัวเองกับเพื่อนรอบข้างนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราล็อก spacebar แล้วลอยกลางอากาศเนี่ยแล้วไปชกโดนนะครับ จะทำให้คว้าศัตรูลงมาฟันได้นะครับ เอ้ย คว้าศัตรูลงมาต่อยได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับฮัคก็สแปมคลิกขวากับ E ไปก็ได้ครับ ถ้า E โดนเนี่ยเป็นการแช่แข็งแล้วศัตรูเนี่ยจะไม่โดน damage นะฮะ แต่ว่าจะเป็นการดึงศัตรูไว้อยู่กับที่นะครับ ก็ต่อมานะครับเป็น ulti นะครับ ulti ก็คือแปลงร่างเป็นร่างใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เวลาต่อยเนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับ แล้วก็คลิกขวาเนี่ยจะแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ E เนี่ยจะแรงขึ้นด้วยนะนะฮะแล้วก็ ulti เวลาตัวใหญ่เวลากด ulti อีกทีนะครับ จะเป็นการคว้าศัตรูมาแล้วก็ทุบอย่างนี้แหละ ส่วนตัวของศัตรูที่โดนคว้าอยู่เนี่ยเหมือนจะไม่โดน damage เวลาเพื่อนเรามาช่วยทำความทำ damage นะครับ แต่ว่าตัวของเราเนี่ยจะโดน damage อยู่นะครับ ถ้าเกิดศัตรูยิงมาใส่เราตอนที่เราคว้าศัตรูอยู่ ก็สำหรับ combo ฮัคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ spam skill ต่อยๆไป ถ้าเกิดมีศัตรูอยู่มาใกล้ ถ้าเกิดเราเจ็บก็ spacebar ถอยครับ แล้วก็ตอนอยู่กลางอากาศเนี่ย เราสามารถกด skill คลิกขวาหรือ skill E ได้ด้วยนะครับ ก็พยายาม spam shift ไว้ด้วยนะครับ เพื่อแบบว่ากันกัน damage ให้เพื่อน เวลาเราเจอ Black Panther อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรากด shift ให้เพื่อนเนี่ย ไอตัว tag เนี่ยมันจะไม่โดนเพื่อนด้วยนะครับ ก็หลักๆหลักๆก็ประมาณนี้ครับฮัค เพราะว่าตัวมันเป็นแทงค์มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรครับ ส่วนใหญ่ก็พยายามเดินคุมโซนไว้ครับ ถ้าเกิดเราเจ็บแล้วเพื่อนไม่สามารถฮิวได้ก็ถอยด้วยครับ ก็นี่ครับตอนนี้ rank ผมอยู่ที่ Grandmaster นะครับ Grandmaster สาม เดี๋ยวไปเล่นฮัคให้ดูกันเลยฮะ
Which hero do you think you want to be today?
ก็มาถึงนะครับ เราบอกเพื่อนก่อนเลยครับว่าเราเล่นฮัค นี่ครับ เหมือนมีเพื่อนมาเล่นไอรอนแมนด้วยนะครับ ส่วนตัวของฮัคเนี่ยจะได้ เลือดเพิ่มขึ้นมานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็นี่ครับ มาถึงเราสามารถแปลงได้เลยนะครับ ก็เล่นแทงนะครับ พยายามเล่น
If you want to fight them, I, I have a flank on them.
เล่น แทงให้ เพื่อนไว้ครับ ก็สำหรับตัว E นะครับ พยายามกดให้โดนนะครับ ไม่งั้นจะเสียฟรี
Are you guys ready?
นี่ครับ ก็เนี่ยฮะติดโล่นะครับ เราชิปนะครับ ชิปโล่ให้สเตนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนเราได้เตนนะครับ เราโดดไปลาดได้ฮะ โดดไปช่วยครับ โดดไปช่วย เราชิปชิปชิปเข้าไปโดนละโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เหมือนจะพังไม่ได้นะ
Nice.
นะก็พยายามเล่นแทงให้เพื่อนไว้นะครับ หรือไม่ก็การเล่นฮักเนี่ยสามารถกระโดดไปรวม support ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวของแทงศัตรูหรือ ดี พี เอส ศัตรูเนี่ยไม่สนใจเรา
Hello, Kia.
นะครับ
They're playing Spider-Man.
แข่งเราแข่งได้นะครับ เราติ๊กบอกเพื่อนได้ แต่เพื่อนไม่น่ามาอยู่แล้ว
I'm behind them again.
นะครับเรากด shift ให้แทงอีกตัวได้นะครับ ทำให้แทงเล่นง่ายมากขึ้น นะครับ แล้วก็พยายามต่อยต่อยไปฮะ เล่นหอก เล่น เล่น เล่นฮัก นะฮะ กระโดดไปต่อยได้แล้ว พยายามกด spacebar กระโดดเข้าไป แล้วก็พยายามกด spacebar กระโดดออกมาครับ อย่าพยายามยืนนิ่งครับ เพราะว่าเหมือนศัตรูจะมีฮอก อายนะครับ
Can you ping when they're there? Or someone tell me?
อย่าพยายามโดน damage จากฮอกอาย เพราะว่าแรงมากครับ ถ้าเกิดเข้าหัว
Please?
Yeah, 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 yeah.
Because they're gonna be looking behind them.
Okay.
เดี๋ยวเราโดดมาเล่นก่อนได้ครับ
Oh,
Can I come?
เดี๋ยวเราแข่งแข่งได้นะครับ
go, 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 go.
ศัตรูก็จะฮิวไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราแข่งเยอะ
Fuck, the hole's too small. Break a hole for me.
ครับ เหมือนไอรอนแมนจะโดนนะครับ เราพยายามมาช่วยนะครับ
Ah!
นี่ครับ ตายครับ เนี่ยเราก็ shift เนี่ยถ้า shift เรา ถ้าเกิดเราอยู่ไกลเพื่อนมากเนี่ย เวลา shift มันจะไม่โดนเพื่อนนะครับ
Fuck, I'm so fucked. Fuck, I'm so sorry, guys.
แล้วมันจะมีฮอกตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราติ๊กบอกเพื่อนนะครับ
You guys have all your ults up, right? Yeah. You guys,
แล้วโดดไปได้ฮะ ถ้าเจอฮ อก
I'll get there back.
หนึ่งหนึ่งเงี้ยครับ
One left side there.
เราโดดโดดกลับได้ครับ แล้วก็ shift ให้เพื่อน เออถ้าเกิดจะตายเนี่ย เรากด ulti ได้นะครับ แต่อันนี้เรายังไม่ตายนะ พยายามแทงให้เพื่อนไว้ครับ นะครับเรา shift ให้เพื่อนได้ฮะเหมือนสเตนหลุดมาอีกแล้วนะครับ ก็ ดี พี เอส เราทำงานค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้ ตัวของ Iron Man เนี่ยแรงมากเลยครับ
Dude, I can't climb, man.
เวลาคลิกขวา
It's so hard. Anyone else struggling to climb?
ทำให้เรา เล่นง่ายมากฮะ ถ้าดูจาก kill เนี่ย Iron Man ยิงเลยสิบหกแล้วครับ
I can tell you what side they're going.
แล้วก็ตัวของไซล็อกเนี่ยล้วงฝั่งเรายากมากครับ เพราะว่า
Like, I get to G M one and then it's...
เรามีเนมอร์ด้วยฮะ
They're portaling behind, behind, high ground, high ground. Portaling, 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 portaling.
เพื่อนบอกว่า
Cancel it, cancel it.
ฝั่งนู้นกด portal นะครับ แล้วก็มาดัก portal ได้เลยฮะ ก็ไซล็อก ulti นะครับ เพื่อนโดนนะ แล้วก็ลูน่ากด ulti นะครับ เราไม่ต้องรีบกด ulti ก็ได้ครับ นี่ครับเรา shift เหมือนจะไม่โดนเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนลูน่ากด ulti อยู่ก็ ทำให้ไม่ตาย
I couldn't do anything. I was getting, uh,
หรือเขา ulti ไม่โดนวะ ปกติหน้าต้องตายนะ
but I almost killed Strange, but it's up to you guys.
คือเราแข่งให้เพื่อนไม่ทันนะครับ ก็ตายไปเลยก็เนี่ยพอเป็นร่างเล็กนะครับ เราก็พยายามยิงเก็บไว้ก็ได้เพื่อจะได้แปลงร่างอีกรอบ
This? Or do we have portal?
แต่ว่าอันนี้ตายไปเลยครับ
I think.
เรา shift ไม่โดนเพื่อนอีกแล้วนะครับ เพื่อนต้องอยู่ใกล้ๆฮะ ก็เนี่ย เราโดดไปล้วงฮอกได้ครับ ทำให้เล่นง่ายครับ นะฮะก็เหมือนตรงนี้จะนัวๆเลยฮะ ก็ skill ไม่ต้องกดใส่แทงก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ ทำให้แทงไม่ตายหรอกครับ พยายามกดใส่ตัว ดี พี เอส หรือ support ที่ เลือดน้อยๆดีกว่าฮะ แล้วก็คลิกขวาเนี่ยเหมือนว่ามันจะทะลุตัวของศัตรูได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ line up เดียวกันเนี่ยจะโดนหลายตัวฮะ อันนี้เรามากด shift ให้เพื่อนครับ แล้วค่อยโดดไปเล่นก็ได้ฮะ ก็แข่งไปนะครับตัวหนึ่ง เหมือนเขาจะสร้างเครื่องนะครับ เรามาต่อยเครื่องได้ครับ เรายังมี ulti ไม่ต้องกลัวตาย เรายังไม่ได้กดเลย
I got Hawkeye.
เดี๋ยวเราต่อย เราต่อย ต่อยไปเลย
Ah, it's good pick, good pick.
เราแข่งไปก่อนได้ครับ
Um, Thingo should
เพราะว่าลูน่าเนี่ยจะฮิวไม่ได้ฮะ
Cyclops,
โอเคครับ
Cyclops should have ult too.
เลือดเลือดเราเจ็บนะครับ เรากด ulti ได้เลยฮะ นะครับ skill เราจะแรงขึ้นเยอะฮะ
I have ult
ครับตายไปหนึ่งนะ ครับ
think I can counter him.
ก็ เข้าไปเข้าไปล้วงฮอกได้ครับ
Team, my team, my team.
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามี ulti
Nice.
แต่เราเราหาตัว เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ ulti ที่เอาไว้จับตัวนะครับ เพราะว่า ลืมกดครับ เราโดดไปฟันได้แล้ว แล้วก็ skill เนี่ยระยะไกลเนี่ยเอาไว้กดใส่ตัวด้านหลังนะครับ เราเราทำ damage ตัวหลังนะครับเผื่อไอรอนแมนจะฆ่าได้เนี่ย ก็เราเจ็บนะครับเดี๋ยวเราโดดไปให้เพื่อน heal ก่อนได้ครับ shift โล่ให้เพื่อนครับ เนี่ยเพื่อนจีแทงอยู่นะครับเราพยายามทำ damage ช่วยฮะ ก็ E นะครับ E สกัดไว้ตัวหนึ่งก็ดีครับแล้วก็ถอย พยายามทำ damage ไว้ครับ
I missed, I missed the one shot.
ก็กดโล่โล่ให้เพื่อนนะครับพยายามเดินไปหาเพื่อนนะโอเคครับไม่โดนนะไม่เป็นไรครับ
My bad.
ถ้าเล่นฮักก็ต่อยไปเรื่อยๆครับไม่ต้องทำอะไรมากครับพยายามทำ damage แข่งแทงไว้ก็ได้ครับ นี่ฮะเรามี ulti พอดีนะครับทำให้เรากดได้เลย แล้วก็แข่งไปแล้วก็คว้าคว้ามาตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้เขา ulti พอดี ทำให้เหมือน ulti จะเสียฟรีหรือเปล่า โอเคครับ ulti หายนะครับ แล้ว shift shift พยายามกด shift ไว้ครับกดทุก skill แล้วตอนนี้เพราะว่ามันนัว นะครับเหมือน sup จะเจ็บครับเราไล่ได้ฮะ แทงจะตายฮะต่อยไปเลยฮะ
Nice.
ก็พยายามให้ตัวอื่นมาสนใจเราที่สุดนะครับทำให้เพื่อนเล่นง่ายฮะ
Yeah, yeah. Portal on the second floor on the left side.
เพื่อนบอกจะ portal นะครับ
On the left.
อันนี้เพื่อนเปิด portal นะครับโดดไปเลยเลยฮะเราเป็นแท้งนะครับโดดต้องโดดไปก่อนเพื่อนนะครับ ครับเราเรามาล้วงพวกแนวหลังกันได้ครับ แล้วแข่งไปหนึ่งนะครับ
Never mind, Psylocke is chasing me down.
เราโดดเล่นไปก่อน ก็ได้ครับถ้าโดน damage เยอะก็เดี๋ยวโดดขึ้นไปใหม่ฮะ นะครับล้วงฮอกครับฮอกตายนะครับ กระดาษ shift ครับเราเราลืมกด
We winning?
shift ไปเลยนะครับ
All Psylocke did was ping me.
ครับ แข่งไว้ครับแล้วเดินไปใกล้ค่อยต่อยนะครับถึงจะหายแข็งถ้าเกิดเราไม่ต่อยนะมันจะไม่หายแข็งนะครับ
Nice. I did nothing. You guys, all you, all you. I'm here now. I'm here now. I can carry.
จะ shift ให้เพื่อนครับโล
Nice. You guys did everything. Good shit. Well done. Wait, we can push. We can. What the hell? She went Black Widow to counter me.
ครับมาต่อยมาต่อยดีพีได้เลยฮะแข่งไว้ก่อนครับโอเคครับแข่งไว้โดนนะ
What the fuck? Help!
เนี่ยครับเราโล่ให้เพื่อนทำให้เพื่อนฆ่าได้ไปเลยนะครับ
Nice. Thank you. Thank you. Thank you. Got a pick. One pick down.
แล้วเพื่อนฝั่งนู้นเหมือนจะตั้งป้อมนะครับพังป้อมไปก่อนละ shift ให้เพื่อนนะครับ
Two pick.
ไอรอนแมนแรงมากนะครับถ้าเกิดเล่นกับฮักเนี่ย ครับก็เหมือนเราจะชนะไปเลยนะครับ
G G.
เกมนี้ ง่ายมากครับเกมนี้เพื่อนเล่นดีครับ ก็สำหรับการเล่นฮักนะครับพยายามโดดไปโดดมาครับ อาจจะโดดไปล้วงก็ได้ครับ ก็พยายามกด shift ให้เพื่อนนะครับถ้าเกิดกดคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับโล ก็เล่นแทงนะครับพยายามรับ damage ไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดเจ็บหน่อยก็โดดไปหาให้เพื่อนฮิวได้ครับถ้าเกิดเพื่อนฮิวไม่ถึง ก็ถ้าเกิดใครอยากให้สอนตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปสอนตัวใหม่ๆ